สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Great Star Art Show ค่ะวันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษค่ะเพราะว่าดิฉันมาอยู่กับอาจารย์เริงศักดิ์บุณยวาณิชกุลหรืออาจารย์เบี้ยวค่ะ
โอเค เออ <laughs>
วันนี้พี่เบี้ยววันนี้ดูเหมือนจะเป็นทางการเล็กๆนะจริงๆแล้วไม่เป็นทางการเลยเพราะว่าเราจะมาพูดคุยถึงโปรเจกต์พิเศษของ
อืม
Great Star ค่ะ
อือหือ
คือพี่เบี้ยวจำได้ไหมว่าปกติแล้วเนี่ยนะในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีการประมูลเพื่อการกุศลคือ Great Star Charity ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักแสดง
อืม อืม
กับศิลปินถูกไหมพี่ก็มีดาราผู้หญิงหลายคนก็ผ่านมือพี่มาหมดและหลายคนผ่านพี่หนึ่งผ่านเป็นแบบ
อือหือ อืม
นะคะคราวนี้ว่าด้วยที่ว่าปีที่แล้วอะค่ะพี่เกิดโควิดขึ้นมา เราก็เลยไม่ได้จัดเหตุผลด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างถูกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันในทุกๆปีที่เราจัดเนี่ยเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการประมูลเนี่ยเราก็จะเข้าในมูลนิธิช่างเถิด
อือหือ อืม
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักศึกษาศิลปะที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์
อืม
นะคะแล้วก็มาทำรายการของเรามาทำกิจกรรมเพื่อการศิลปะเนี่ยคราวนี้ว่าพอเหตุการณ์ มันผิดปกติเราก็ไม่สามารถจัดได้แต่ในขณะเดียวกันเรายังคงต้องหาทุนให้กับน้องๆอยู่
อืม
ในปีนี้ก็เลยคิดว่าหลายคนเรียกร้อง
อืม
เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ทำโปรเจกต์เหล่านี้มาใน7ปีอะ เราไม่เคยทำภาพพิมพ์จำหน่ายเลยไงพี่เราทำให้กับนักแสดงเท่านั้น และในขณะเดียวกันเสียงเรียกร้องก็มีอยู่มากดังนั้นปีนี้นะคะก็เลยพิเศษว่าจะจัดทำภาพพิมพ์ขึ้นมา โดยที่ว่าหนึ่งในศิลปินที่บอกเลยว่าภาพเป็นภาพผลงานที่มีคนอยากได้ที่สุดคือแน่นอนอาจารย์เริงศักดิ์
อืม จำนะ
จำได้ไหมว่าที่พี่ไปถ่ายจีน่าจำได้ป่ะน้องจีน่านางเอกสาวดาวรุ่งของช่อง3เนี่ยแหละค่ะนะตอนนั้นน่ะเขาใส่ชุดไทยใช่ป่ะตอนนั้นมันเป็นเครื่องทรงอะไรนะพี่จำได้ป่ะ
อ่าฮะ ก็เป็นเครื่องทรงภาคกลางอ่ะ
ตอนนั้นน่ะรู้สึกให้จีน่าถือเทียน
ใช่ใช่
ถือเทียนด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบโหพันตอนนั้นเนี่ยเราไปถ่ายกันที่สตูดิโอของอ้น
เทียน อ่าฮะ
นะคะจะชลิตผู้สิริถูกไหมบรรยากาศก็สนุกสนานมากเลย
อือฮึ
จนจีน่าบอกให้ทำให้ทำอะไรเขาก็ทำเนาะตอนนั้นน่ะ
ก็เขาก็ยังเด็กๆกันนะ เห็นผู้จัดการว่าเวลาไม่ได้มาทำงานก็นั่งเล่นเกมอยู่บ้าน
ใช่ก็จะดูแบบว่าเด็กๆกระโปโลแต่พอแบบมาแต่งตัวขึ้นมาก็สวยน่ารักเลย
อ่า อืม
นะคะแล้วตอนนั้นในบรรยากาศก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มาก
อืม
ตอนนั้นคิดไหมคะว่าอยากจะให้เขาออกมาเป็นลักษณะแบบไหน
ก็อยากจะเขียนเข้าในกระจกอะแหละ
อืม
คือเป็น คอนเซปต์ส่วนตัวนะ
ค่ะ
ว่าเป็นดาราก็เหมือนกับว่าเป็นคนขายเงาอ่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็เลยอยากเขียนเข้าในกระจก
ค่ะ
เหมือนเป็นสะท้อนความคิดนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆแล้วก็คือมุ่งไปที่การสร้างเอกภาพของรูปสร้างความงามการเลื่อนไหลความอลังการซึ่งออกมาก็ผลก็เป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ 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 อืม
นิดนึง
จำได้เลยโหนี่พอใจนิดนึงอะไรเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้เราให้คุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของการถ่ายในวันนั้นย้อนหลังดีไหมคะ
อืม อืม อ๋อมีเก็บไว้โอเค
งั้นเดี๋ยวไปใช่เดี๋ยวไปดูค่ะ
หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอเคเลย ครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้เห็นผลงานของอาจารย์แล้วนะคะรู้สึกแบบ
อือฮึ
สวยมากๆ แล้วก็อยากเห็น ตัวเองที่เป็นแบบให้อาจารย์ได้วาด
โอเคนะเพราะว่าน้องก็เป็นคนที่หน้าตาคมมีความเป็นร่วมสมัยนะระหว่างยุโรปแล้วก็กับไทย
ค่ะ กับไทยนิดๆ
แล้วก็น้องเป็นแบบที่น่ารักอ่ะให้ทำอะไรก็ทำ ถือเทียนก็ถืออะไรซึ่งมันง่ายต่อการสร้างแบบแล้วก็รูปออกมาค่อนข้างดีนี้มันอยู่ที่ผมแล้วว่าเราจะจินตนาการต่อไปจากรูปที่สวยอยู่แล้วเนี่ย ให้มันสวยมากขึ้นได้ยังไง
โหเรียกกันว่าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันมากนะคะแล้วภาพนี้นะคะในการประมูลแข่งกันสุดฤทธิ์โอ้โหยกกันสะบัดแบบยืนยันจำได้เลยว่าโยนี่นะ ในฐานะของอัชนีอยู่บนเวทีนี่นะโอ้โหลุ้นแทบตายเลยนะคะและสุดท้ายนะคะก็มีผู้โชคดีนะคะท่านหนึ่งเราไม่บอกว่าใครเอาเป็นนักสะสมชื่อดังเลยค่ะได้ภาพนี้ไป
อือฮึ อืม
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพนะคะที่เราจะมีการจัดพิมพ์เพื่อที่จะจำหน่ายนะคะแล้วก็นำเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเข้าในส่วนของมูลนิธิช่างเถิดเพื่อเป็นทุนต่อสำหรับที่จะให้น้องๆนักศึกษาต่อไปนะคะแต่ในช่วงหน้า
อืม
เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์เริงศักดิ์ถึงเรื่องราวว่าโควิดนะช่วงเวลาโควิดอาจารย์เริงศักดิ์ศิลปินสุดฮอตป๊อปที่สุดเนี่ยค่ะทำอะไรบ้างแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
โอเค
Guest Star Art Show.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะ
อ่ะอีกรอบอืม
อ้าวกลับเข้าเบรกใหม่แล้วไง
โอเค
แม้จากเบรกที่แล้วใช่ไหมเราก็พูดถึงงานของเราไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เบรกนี้เนี่ยเรามาพูดถึงอัปเดตดีกว่า
อ่า
โควิดเป็นไงบ้างพี่เมื่อช่วงโควิดรอบแรกก่อน พี่ทำอะไรบ้างอยู่บ้าน
มันก็ เออมัน
ได้งานไหม
แค่ไม่ได้ไปแค่ไม่ได้ไปสิงคโปร์ไม่ได้กลับไปบ้านที่นู่นก็
อืมอืม
อยู่นี่ก็ทำงานนะ
อ
มันืก็นิ่งขึ้นด้วยซ้ำจริงๆเราไม่ได้ออกไปไหนเพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตปกติอาจจะ
ม
ขัดนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันดีนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทำให้เราไม่ต้องออกไปไหนไงนั่งทำงานอย่างที่ผ่านมาใน10
เขาไม่กลัวโควิดกันเหรอ
วันเนี่ย
ไม่ทำงานเลย
เออคนมาบ้านทุกวันเลย
คนมาตลอด เออ
ทุกวัน
คราวนี้ต้องถามว่าอย่างในช่วงโควิดครั้งนี้แล้วเนี่ยพี่ได้สร้างสรรค์ผลงานอะไรบ้างอ่ะ
ก็หลายชิ้นอยู่แหละ
อืม
ก็เป็น10นะ
เออพูดถึงก็เป็นมงเป็นม้า
อ่า
เป็นอะไรตั้งเยอะแยะใช
มาหลายชิ้นบางทีก็ขึ้น่รูป นิดๆหน่อยๆอ่ะ
และก็นี่คือแบบที่สำคัญเนี่ยเคยสนับสนุนเพจเราด้วยเอางานไปลงในเพจแล้วก็เอาเงินช่วยน้องๆมา
อืม อืม
คราวนี้ว่าโควิดเนี่ยนะมันดียังไงข้อดีของมันสำหรับศิลปิน
ก็ไม่ได้ไปไหนไง <laughs> ต้องทำงานอยู่บ้าน <laughs> มันถูกบังคับไปในตัว
เออ
มันไม่มีข้ออ้างอื่นนะ ก็ต้องอยู่บ้านเท่านั้นนะทำงานจริงๆศิลปินหน้าที่ศิลปินจริงๆคือการวาดรูปการทำงานศิลปะใช่ไหม
ค่ะ อือหือ
พอมันไม่ได้ออกไปสังคมอ่ะทำให้เรานิ่งขึ้นส่วนหนึ่งก็ดีเหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะเอฟเฟกต์อาจจะไม่ค่อย
ค่ะ อือหือ
happy เท่าไหร่นะคนที่ต้องทำงาน
อืม
อยู่กับสังคมอ่ะแต่สำหรับศิลปินเพราะว่าก็ดีแล้ว
อืม จริงๆแล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแวดวงศิลปะเราคึกคักนะเพราะว่านักสะสมอ่ะ มีเวลาอยู่บ้านแล้วเล่น Facebook
ไม่มีอะไรทำ
<laughs> ไม่มีอะไรทำ
ตกแต่งบ้าน
ก็เลยมาสะสมงานศิลปะกันเยอะ
แต่จริงๆศิลปะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะการทำงานศิลปะมันต้องทำต่อเนื่องนะ
อ่า ใช่
จะโควิดไม่โควิดมันก็ต้องทำ
แล้วคราวนี้ว่าอย่างเนี้ยอย่างงานที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันเป็นงานชิ้นเก่าอ่ะปี 2000
งานเก่า
เออ เอามาเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงหรือไงพี่เห็นนะตอนนี้หลายคนนะก็มีงานเก่าๆเอามาทำ
นี้ ไม่ ไม่ใช่คือ
แล้ว
มีคนเขาเอาไปแล้วแล้วนี้เราก็จะมา
เหรอ
สะกิดแต่งไอ้พวกร่องรอยที่มันสีมันกระเทาะบ้าง
อันนี้ใช่ที่ไปถ่ายออกไปทำเวิร์กช็อปป่ะพี่
ใช่ใช่ไปเวิร์กช็อปใช่
ท่ากาอะไรป่ะ
ไม่ใช่
อันนี้ที่ไหน
ที่อยุธยา
อ่า คือปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นพี่เบี้ยวทำงานแบบนี้
อันนี้
นานละ
จะทำเฉพาะกิจแบบเวลาออกไปเวิร์กช็อปไปมี concept อะไรที่มันแปลกแยกไป
อ่า ค่ะ
คือการทำงานนอกลู่นอกทางที่ไม่ใช่วิถีปกติของเราเนี่ย
ค่ะ
มันบางทีมันเป็นการล่อให้เราออกมาจาก ความคุ้นเคยแล้วบางทีมันจะเกิดสิ่งใหม่
ค่ะ ค่ะแต่โยกลับคิดว่าไงไหมพอเห็นนี่ปั๊มนะถ้าพี่เบี้ยวเขียนนางละครไปอีกหนึ่งตัวเนี่ย
อ่า
เป็นนางละครเลยนะเนี่ยชุดนางละครทันทีเลยเพราะว่าข้างหลังอะทำให้เห็นเหมือน background อะ
มันจะหลอนนะสินี่มันวัดร้าง วัดล้างแล้วมีนางละครก็หลอนแหลกเลย
ปั๊บนี่ว่านางละครแถมไงแถมนางละครไปด้วยหลังจากนั้นปั๊บทุกคนกรี๊ดเลยนั่นน่ะคราวนี้ว่าอย่างที่เห็นอย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็จะเห็นงานที่เป็นงานม้าเยอะขึ้น
เออ เออ อืม งานนางละครก็มีเสร็จไปหลายรูปแหละ
ใช่ใช่ใช่แล้วหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วว่าม้าเนี่ยมันคือตัวตนของอาจารย์เลยนะ
คือมันคนอื่นมันตามไม่ได้ไง <laughs> มันมาเขียนอะไรโผล่มานิดหน่อยมันก็เป็นเราละ
อืม
มันก็จะถูกประจาน
อืม
อย่างคอนเซปต์นางละครเนี่ยคนก็เขียนกันเยอะนะ
หลังๆมาเนี่ย
แต่มันก็ไม่ได้ดูว่าเป็นเริงศักดิ์เพราะว่า มันเป็นคอนเซปต์ที่มันมีอยู่แล้ว
คือคนที่เป็นศิลปินน่ะมันจะมีอัตลักษณ์เฉพาะตัว
อืม
คือสำหรับพี่เบี้ยวอ่ะพี่เบี้ยวมีโทนสีเฉพาะของตัวเองอ่ะ
อืม
มีโทนสีเฉพาะของตัวเองมีลักษณะงานของตัวเอง อย่างถามว่าอย่างที่บอกอย่างแม้ทั้งตัวอย่างของนางตัวนางละครเองอย่างเงี้ย
อืม
เวลาเห็นพี่เบี้ยวสาธิตอ่ะพี่เบี้ยวจะทำแล้วเราจะบอกเฮ้ยทำไมดูแบบดูไม่ยากเลยแต่จริงๆแล้วมันยากมากอ่ะ
คือพี่เขียนนางละครมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านหรอก
อืม
ให้ใครมาเขียนคอนเซปต์เดียวกันมันก็ไม่เหมือนหรอก
อืมเพราะว่าที่บอกไงว่าความมาลังมาเลืองอ่ะ
อืม
คือจำได้เลยว่าเวลาที่บอกเวลาที่เห็นงานของพี่เบี้ยวเนี่ยความมาลังมาเลืองของผ้า
จริงๆพี
แสงที่ให้อย่างเงี้ย่
ตั้งคอนเซปต์ตั้งแต่ต้นเลยนะคือ
เออ
เราต้องการเขียนความอลังการของทองเหมือนตัวทองเนี่ยเป็นคอนเซปต์ของพี่เลย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะบอกถึงความ รุ่งเรืองทาง วัฒนธรรมทางจิตใจอะไรเงี้ยนี่พอทำไปนานๆมันก็เบี่ยงไปบ้างมีเรื่องอื่นผสมผสานกันแต่จริงๆแล้วตัวคอนเซปต์หลักก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ค่ะ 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 เดี๋ยวในช่วงหน้าดีกว่าค่ะเรามาอัปเดตถึงโปรเจกต์ดีกว่า
ไม่ใช่อะไร
ที่พี่จะทำกันเห็นปั้นพระพิฆเนศอยู่นั่นน่ะพี่จะเอาอยู่เป็นแบบอ่ะเนี่ย
อ๋อเสร็จ
<laughs> แต่ยังไงนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืมโอเคครับ
Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วดีกว่านะคะเอ๊ะพระพิฆเนศองค์นี้นี่
อืม นี่ไงต้นแบบ
ใช่ไหมโยมิน่าซีเหมือนกันเลยนี่น่ารักนี่คืองานผลงานที่กำลังจะทำอยู่ใช่ไหมคะพี่
<laughs> ก็เคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วอะแล้วเราเห็นข้อบกพร่องค่อนข้างเยอะ
อ่า ค่ะ
จากรูปเดิมอะ
ค่ะ
ก็เลยมาทำใหม่
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับปรุงทำให้ดูรู้สึกว่าท่านอ้วนท้วนเหมือนเด็กกระเถิบกระเถิบกระเถิบแต่เป็นรูปที่เราพยายามสร้างมาตรฐานที่เป็น
อ่าอ่า
มาตรฐานแบบเอาไว้ให้กราบไหว้
อ่าอ่า
รูปทรงท่านก็จะแน่นนั่งแน่นแล้วก็ด้นลายด้นผิว
ค่ะ
สร้างผิวด้วยนะ
เพราะว่าครั้งนี้นี่เห็นแบบว่าสร้างผิวทำให้คิดถึงม้า
สร้างผิวแล้วก็
ใช่ไหมเพราะว่าอย่างงานม้า
พยายามทำอย่างนั้นคือเล่นเรื่อง texture นี่ยังไม่เสร็จดียังไม่สมบูรณ์
เป็นลักษณะเขาเป็น texture ของพี่ ค่ะ
เมื่อคืนก่อนก็นั่งแปะลายแล้วลายมันหมด
ค่ะ คิดยังไงถึงได้ทำพระพิฆเนศอีกค่ะพี่
ก็คุยกับเพื่อนเพื่อนเขาบอกเอ้ยทำสิอยากทำนี้เราไม่มีรูปก่อนที่ทำเราไม่มีเก็บเลยสักรูปหนึ่ง่
อ่าใช่ใช
ก็เลยทำใหม่ตอนแรกจะทำอันนั้นแหละมาพิมพ์เพิ่มทีนี้พิมพ์เพิ่มแล้วถ้าพิมพ์เพิ่มมันก็เท่ากับไปทับซ้อนลิขสิทธิ์
อ่า ค่ะ
ทำใหม่เลยแต่ว่าวิธีคิดก็ยังคงเดิมนะก็คือเอาแบบมาตรฐาน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แบบ เป็นทรงผอมทรงหุ่นดีนะไม่ใช่
พี่เพราะว่าจริงๆแล้วพระพิฆเนศจริงๆต้องอย่างเงี้ย ที่แบบว่าดูแล้วแบบว่า
ก็จะให้รู้สึก ถึงเรื่อง
สมบ
คูวามแน่นความสมบูรณ์แล้ว
รณ์ ค่ะ
คือดูแล้วเป็นของไว้บูชา
ค่ะ
ไว้เคารพอ่ะ
ค่ะ คราวนี้ว่าเห็นว่าตอนนี้ที่พี่เบี้ยวซุ่มๆวาดรูปเนี่ยตั้งใจจะทำ โซโล่
โอ้มันก็
คือรู้ได้ข่าวว่าฝันมานานแล้วเนี่ย
เกินฝันนะ ก็มันไม่ตั้งท่าไม่อยู่ก็กะจะเขียนสัก20รูปแล้วเอาไปแสดง
แล้วจะมีชุดไหนบ้าง
ก็อยากเขียน ม้าที่แบบในฝันที่เรา ตอนนี้อยากทำนะม้าสีทอง
เออเออเราไม่ค่อยเห็นม้าสีทองเลยอ่ะ
ซึ่ง ทองทั้งตัวเลยนะ
เออเออเออ
มีแล้วล่ะเดี๋ยวจะทำเพราะว่าคนรอต้องเยอะแยะ
ม้าสีทองเนี่ยนะ <laughs> แต่ว่าจริงๆอะโยชอบม้าแดง
อืม
ม้านรกอ่ะ
โอเค
โอ้โหม้านรกนี่แบบหืมนั่นนรกจริงๆนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นม้าน้ำเงิน
อ่า ม้าน้ำเงินม้าคิง
มาน้ำเงิน
คือตามหลักฮวงจุ้ยอ่ะม้ามันไปแก้ฮวงจุ้ยไงซึ่งเราก็ดันบังเอิญไปตรงกับ
อ่า
สินแส
อ่าฮะ
แล้วมันก็เลย เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยเขียนกันเยอะแยะไปหมด
เออ แล้วก็บ้านก็เนี่ยก็สินแสนี่แหละเนี่ย
เละ
เละทุบเทิบเนี่ยนะคะ
เออ
คราวนี้ว่าอย่างตอนนี้อะไรบ้างอ่ะจนถึงที่พี่เบี้ยวอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอ่ะ
โอ้โหมันเยอะมากคือเราไปดูงานในอิตาลีไงใน
เออ ค่ะ
ยุโรปในเนเธอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ
งานเขา มันมีเสน่ห์แล้วเรารู้แล้วว่า มันคืออะไร
อืม
แต่เราอยากทำในวิธีคิดของเรา
ค่ะ
ผมว่าผมคิดออกแล้วนะ ไม่ใช่แบบดำๆนะแต่เป็นงานที่มี unity ด้วยการผลักสีอะไรอย่างเงี้ยนี่หนึ่งความคิด
อืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งม้าก็อยากทำ อยากจะเขียนม้าเนี่ย4 เมตร
อ่า
ซึ่งคนก็ รออยู่อ่ะ แล้วเรายังไม่มีปัญญาทำเพราะว่าทุบบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ทำแล้วเพราะเตรียมเฟรมเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้
ค่ะ
ทุบบ้านเสร็จก็คงจะได้เริ่มเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อือหือ อันนั้นก็คือโปรเจกต์ที่อยากจะทำ และยังไม่ได้ทำ
มีเยอะเลยนะ มีเยอะอยากจะเขียน
เออพี่เบี้ยวไปเอา พี่เบี้ยวไปเอาไฟมาจากไหนอะ
อะไรเนี่ย มันคิดได้ไงแต่มันยังไม่เป็นรูป
แต่ได้แต่คิด
อยากทำ
แต่ว่ามันยังไม่ทำให้เรียบร้อย
นี่อย่างพี่คเนศก็มาแบบมาแหวกวงเลยคือ
อยู่ดีทำเลยเออใช่อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาไม่รู้เลยอยู่ดีก็มาเลยอย่างนี้แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราก็จะสามารถเห็นงานของพี่เบี้ยมาเรื่อยๆแหละอัปเดตมาโดยตลอด
โผล่ขึ้นมาเลย
มากกว่านั้นแล้วตอนนี้ก็เป็นศิลปินเซเลบริตี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็คนมาเยี่ยมบ้านดาราพี่เจพี่จิ๊กมา
เออ
เยี่ยมถึงบ้านถึงช่องนะคะก็ยังไงแล้วก็เอาใจช่วยให้พี่เบี้ยวนะคะได้ทำงานของพี่เบี้ยวเนี่ยได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เบี้ยวด้วย
โอเคขอบคุณมาก อืม ครับครับ
ที่อนุญาตให้เรานะคะได้นำผลงานที่เคยจัดประมูลแล้วนะคะมาจัดทำเป็นภาพพิมพ์นะคะเพื่อจำหน่ายแล้วก็นำเงินบริจาคให้กับเด็กๆด้วย
อือฮึ โอเค
นะคะค่ะอย่างไรแล้วนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาเทเอลิแอนส์ค่ะ C Artistic ค่ะ The Manda D Heritage ค่ะมิสเตอร์คลินิกนะคะนี่นะคะที่ทำหน้าสวยๆให้วันนี้แหละค่ะแล้วก็ต้องซันช็อปชมพูใจดีกรอบรูปค่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมคลิกไลค์เพจของ
อืม
Great Star Art Show นะคะแล้วก็ฝากผลงานศิลปะนะคะในเพจ Great StarsArtMerit ด้วยค่ะวันนี้นะคะโยนและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมที่สำคัญนะคะเข้า YouTube แล้วก็ Subscribe นะคะ Great Star นะคะ Official ด้วยนะคะก็จะได้ไม่พลาดชมย้อนหลังของรายการของเรานะคะวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ